จากกรณีที่เมื่อวานนี้ 1 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2568 กองบัญชาการกองทัพไทย จัดการประชุมศูนย์อำนวยการขับเคลื่อน การป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านครั้งที่ 3/2568 ณ ห้องประชุมกองบัญชาการกองทัพไทย โดยมีพลเอกอุกฤษ บุญตานนท์ รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด เป็นประธานการประชุม เพื่อหารือแนวทางการเพิ่มมาตรการกดดันต่อกลุ่มขบวนการอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และค้ามนุษย์บริเวณชายแดน ที่ประชุมได้รับฟังการชี้แจงสถานการณ์อาชญากรรมทางเทคโนโลยี และการค้ามนุษย์ ซึ่งรวมถึงสถิติคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และผลการปฏิบัติการป้องกัน ปราบปราม และแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ที่ผ่านมา พร้อมกันนี้สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช.ได้รายงานมติสภาความมั่นคงแห่งชาติ ครั้งที่ 5/2568 เมื่อวันที่ 27 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568 เพื่อให้ที่ประชุมทราบถึงแนวทางที่สมช.กำหนด ดังนี้ 1. เห็นชอบกรอบแนวคิด ท่าที และแนวทางการดำเนินการต่อการแก้ไขสถานการณ์ตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา 2. มาตรการรองรับสถานการณ์ความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา 3. มาตรการกดดันกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา 4. มาตรการกดดันกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติบริเวณชายแดนไทยเมียนมา ในวาระการหารือมีการเสนอแนวทางการยกระดับมาตรการในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และการค้ามนุษย์ โดยหน่วยเฉพาะกิจ 88 ได้เสนอแนวทางเข้มข้น เช่น การตัดกระแสไฟฟ้า การตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์มือถือ การออกคำสั่งห้ามบุคคลข้ามแดน ไปทำงานในขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ การใช้อำนาจควบคุมตัวตามพระราชบัญญัติกฎอัยการศึก การเข้มงวดในการขอเปิดบัญชีธนาคาร และการเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจตราการนำเข้า ส่งออกเครื่องมือสื่อสาร ศูนย์ต่อต้านอาชญากรรมออนไลน์ หรือ AOC ได้นำเสนอข้อเสนอในการบูรณาการการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ การประสานความร่วมมือระหว่างประเทศ และผลกระทบต่อกิจกรรมของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หลังจากมีการใช้มาตรการปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชา ขณะเดียวกันคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.
ได้ชี้แจงแนวทางมาตรการ 8 ข้อสำหรับผู้ประกอบการที่ได้รับใบอนุญาตจากกสทช.ให้ถือปฏิบัติเพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีอย่างเป็นระบบ โดยให้ความร่วมมือในการส่งข้อมูลที่จำเป็น สนับสนุนการดำเนินคดีต่อผู้กระทำผิดอย่างมีประสิทธิภาพ และร่วมรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้น จากการกระทำผิดทางเทคโนโลยี ในส่วนของฝ่ายเลขานุการได้เสนอเป้าหมายเชิงนโยบาย ในการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและการค้ามนุษย์ พร้อมกับมาตรการเชิงรุกของรัฐบาล ซึ่งรวมถึงการขับเคลื่อนหรือการจัดตั้งห้องปฏิบัติการเฉพาะกิจ ศูนย์ปฏิบัติการวอลรูม การปฏิบัติตามพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกพุทธศักราช 2457 เพื่อใช้ในการควบคุมพื้นที่และควบคุมสถานการณ์ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งนี้ผลการประชุมในครั้งนี้จะได้นำเสนอกราบเรียนนายกรัฐมนตรี ผ่านทางสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ เพื่อกำหนดเป็นแนวทางในการปฏิบัติสำหรับการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และการค้ามนุษย์ตามลำดับ อย่างไรก็ตาม ย้อนไปในการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช.ที่มีกำหนดในช่วงบ่ายวันที่ 16 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568 ถูกยกเลิกโดยไม่แจ้งล่วงหน้า โดยนายภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงเปิดเผยว่า ไม่จำเป็นต้องจัดการประชุมในวันดังกล่าว เนื่องจากนายกรัฐมนตรีได้หารือกับหน่วยงานด้านความมั่นคงเป็นการเฉพาะล่วงหน้าเรียบร้อยแล้ว การตัดสินใจเกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างไทยกับกัมพูชา ภายหลังสมเด็จฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีและประธานวุฒิสภากัมพูชา ออกแถลงการขู่ปิดด่านชายแดนทุกจุด หากไทยไม่ยอมเปิดด่านอย่างสมบูรณ์ พร้อมทั้งมีท่าทีหยุดซื้ออินเทอร์เน็ตและไฟฟ้าจากไทย นายภูมิธรรมระบุว่า ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจำเป็นต้องใช้ภาษาการทูตที่เหมาะสม โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่สถานการณ์ชายแดนอยู่ในภาวะอ่อนไหว การที่นายกรัฐมนตรีได้แถลงจุดยืนของไทยไปแล้ว จึงเพียงพอและไม่มีความจำเป็นต้องประชุมสมช.ซ้ำอีกในวันเดียวกัน เมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามถึงท่าทีของรัฐบาลไทยต่อคำขู่ปิดด่านของฝ่ายกัมพูชา นายภูมิธรรมปฏิเสธให้ความเห็นเพิ่มเติม พร้อมระบุว่า นายกรัฐมนตรีได้อธิบายจุดยืนอย่างครบถ้วนแล้ว และไม่ควรมีการพูดซ้ำที่อาจทำให้สถานการณ์บานปลาย ขณะที่เมื่อวานนี้ 1 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ หนึ่งในแกนนำคณะรวมแผ่นดิน ปกป้องอธิปไตยไทย ได้โพสต์ข้อความบอกว่า คลิปเสียงหลุดบทสนทนาระหว่างฮุนเซนกับแพทองธาร เมื่อวันที่ 15 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568 อาจไม่ใช่แค่เทคนิคในการเจรจาอีกต่อไป หนังสือฉบับนี้พิสูจน์ว่ามีข้อเสนอให้เสนอเข้าที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ ให้ตัดไฟและอินเทอร์เน็ต ควบคุมสินค้าและยุทโธปกรณ์เข้าไปในพื้นที่ ซึ่งเป็นบ่อนการพนันและการก่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยี และค้ามนุษย์ฝั่งกัมพูชา เพื่อให้สภาความมั่นคงแห่งชาติพิจารณาตั้งแต่วันที่ 9 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568
แต่กลับมีการสั่งการในการปฏิบัติ ระหว่างฝั่งเมียนมากับกัมพูชาไม่เหมือนกันหรือไม่ เพราะอะไร พร้อมกับแนบเอกสารของกองบัญชาการกองทัพไทย ที่เสนอถึงสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ เรื่องมาตรการยกระดับการป้องกันและปราบปราม อาชญากรรมทางเทคโนโลยี และการค้ามนุษย์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เข้าที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ ลงวันที่ 9 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568 สรุปง่ายๆก็คือ เป็นหนังสือที่มีการเสนอให้มีการตัดไฟตัดเน็ตนั่นเอง แต่ปรากฏว่าการประชุมสมช.ในวันที่ 16 เดือนมิถุนายนก็ถูกยกเลิกไป
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ